ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านนะครับผม ท่านผู้ชมครับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางอัมพลชาแนลนะครับ มาอยู่ที่ ดอนสวนนะครับ วันนี้จะมากราบมาไหว้มาขอโชคขอลาภที่ศาลปู่ดวงแก้วกับเจ้าแม่ดวงดี นะครับ แต่ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ก่อน ต้นโพอินเดีย
เป็น
ต้นโพมาจากอินเดียท่านผู้ชม
พอได้ยินหนุ่มอาร์มเว้าปุ๊บ ผมรู้สึกว่าเป็น Amazing ไหม ที่ น้อยมากที่จะมีโอกาสได้เห็นต้นโพที่มาจากประเทศอินเดีย
อินเดียแมนโดยตรงเลย
พุทธคยา
แมนครับผม
จากประเทศอินเดียครับต้นโพต้นนี้ครับที่
แมน นี่ครับ ต้นโพมาจากอินเดียนี่ท่านผู้ชมสูง
ทางวัดเพิ่น หรือพระเพิ่นได้เดินทางไปประเทศอินเดียครับ
นี่
เพิ่นได้นำมาปลูกไว้
นำมาปลูกไว้นี่
ให้กราบไหว้บูชาเนาะหนุ่มอาร์มเนาะ
นี่อันนี้ยอดมา นี่
เป็นบุญอยู่ครับท่านผู้ชม
นี่ครับ
นี่ครับ
ต้นโพมาจากประเทศอินเดียนะครับต้นนี้นะครับท่านผู้ชมนะ
จากประเทศอินเดียครับ ได้มาอยู่ณบริเวณ วัดดอนสวนครับท่านผู้ชม ดีใจบ่เบาเกียรติ
ที่นี่เพิ่นเคยเฮ็ดบางนี้งานเป็นก่อนตอนนั้นมาเพิ่นยังไม่เฮ็ดเด้
แต่เดิม
เพิ่นเฮ็ดงามแล้วนี่อย่าบอกยางงามเลยท่านผู้ชม นะครับ
เป็นบุญครับท่านผู้ชมเป็นบุญแล้วที่ได้เห็น ถึงท่านผู้ชมสิบ่มา
นี่
สิบ่ได้มาด้วยตัวเองแต่ว่าได้เบิ่งคลิปนี้ก็ถือว่า
เพิ่นก็แสดงว่าเขาเพิ่ง จะ อันนี้
ได้บุญแล้วครับ
ยังบ่โดนท่านผู้ชมนี่ มีดอกไม้ดอกหยังก็ยังเฮ็ดคือยังบ่โดน
เพิ่นกำลังทำพิธีแล้วไปแล้วมั้งหนุ่มอาม
แม่น ทำพิธีหัวแต่แล้วไปวังบ่จักกี่มื้อแหละเบิ่งซ่องแล้วเพราะว่า
แม่น
ดอกไม้ยังใหม่ๆอยู่ ดอกไม้ยังใหม่ๆอยู่
แม่นนี่
เฮ็ดพิธียังบ่จักกี่มื้อ
สังเกตเบิ่ง เป็นบุญอยู่ครับที่ได้เห็นครับ
นี่ท่านผู้ชม ครับ เป็นหลวงปู่พร้อม
โลจากอินเดียครับ สาธุเด้อ คลิปนี้บ่ว่าจะเป็น FC หรือลูกหลานที่ได้มาเห็น คลิปต้นโพจากประเทศอินเดียนี่ขอให้
ครับ
อยู่เย็นเป็นสุข ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดยากหมดความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นบ่าวเกียรติเนาะ ดีใจบ่
ไปท่านผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภดีกว่าที่กับปู่ดวงแก้วกับเจ้าแม่ดวงดีเนาะ
แม่นบ่บ่าวเกียรติ
ไปขอโชคขอลาภกันดีกว่า เนี่ย โอ้ เพิ่นก็หัวแต่เฮ็ดพิธีไป ยังบ่โดนท่านผู้ชมนี่
ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปขอโชคกันอยู่ศาลปู่ดวงแก้ว เจ้าแม่
เกียรติเปล่า ขอบคุณปะ
ครับ ไป บ่าวเกียรตินำหน้าเลย
พี่กับน้องเนี่ยตามไปต่อยกันดีๆ เนาะ
หน้าตาคล้ายกันมาแต่ไหน
โอ้โห
เลข 11
โอ้โหเนาะ ไป ไปครับผมท่านผู้ชม ไปเจอกันที่นู่นครับ ไปครับผม แมน ไป
อ๋อ เออ สมไหม
เอาเขียนนะ
มีเลขเทียนมาทุกคนที่เขาเห็นเหมือนนั้น ยังมีบ่
บ่เห็นมีหยัง
เขาเห็นมี บ่มีนะคนไปเฮา โอเค สำรวจไปก่อนเลยล่ะ ไปนะครับ ขึ้นไปนะครับ อ๋อ นี่ อันนี้คือต้นตะเคียนนะท่านผู้ชม นี่ครับต้นตะเคียน บ่แน่เด้ อาจจะได้มาลูบแป้งขอ เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับ น่าจะเป็นต้นยืนต้นตายแหละ เพราะว่า เดี๋ยวผมต้องมีการลูบแป้งตรงนี้แหละ
อันนี้เป็น
นะครับ ไปเก็บกันไปเลย
นะครับผม
อันนี้
อันนี้จะเป็นภาษา
20 กรกฎาคม 255 นะครับ ไปฮะ
ก็เก็บคนลุก เดี๋ยวมาจุดธูปเทียนกราบไหว้
โอ้ ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีทั้งวัน
ครับท่านผู้ชม
นี่ครับ
ก่อนจะจุดธูปเทียนให้บ่าวเกียรติเรากรวดจักหน่อยกันครับ
โอเคครับผม ไป ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ปู่ดวงแก้วกับเจ้าแม่ดวงดีนะครับ ก็มาขอโชคขอลาภ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้มาประมาณงวดสองงวดแล้วที่เราไม่ได้มา
สวัสดีบ่าวเกียรติครับ
นั่นแหละคนเนาะ
แม่น
คือเขาไม่ได้มางวดสองงวดแล้วมองนี้นะครับ กับปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้มาขอคือ เอาท้าวเวสสุวรรณไป บัตรขูด
บัตรขูด
เซียมซี่
กับเลขธูป
เลขธูปพ่อ
สามอย่างนะครับท่านผู้ชมเนาะ
นะครับผมเอาตามนั้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครเข้ามานี้ที่ดูมาดูคลิปนะใครว่ากดไลค์เนี่ยไม่ได้โชคเลยนะกับเพิ่นเนี่ย
แม่นเพราะว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ถ้าเจ้ากดไลค์แสดงว่าเจ้ามักเพิ่น
แม่น
นะครับกดไปได้ท่านผู้ชม เพิ่นสิให้โชคให้ลาภเจ้า ว่าเฮามักเพิ่นเฮาแบบชอบเพิ่น
ทุกๆครั้งที่มาขอเพิ่นให้โชคเลยเนาะว่า
ก็เขาอยู่
เข้าตลอดเด้
แม่นครับเขาอยู่
ว่ามันเข้าตลอดแหละครับท่านผู้ชม
แม่นครับ
ครับ
ก็เอาเลยนะเฮามื้อนี้คือเรามาในรูปแบบกลางวันธรรมะกลางคืนก็อีกแบบหนึ่ง
โอ้ย
อันนี้ก็
บ่อยากเว้าเลย
ไปนะครับเฮาซ้ำนี่แล้ว
กลางวันยังขนลุกท่านผู้ชม
เออ นะครับ
ยังขนลุกเลย
นะครับ แต่อย่างเมื่อกี้ที่เราไปถ่ายตั้งแต่ต้นๆนะคือต้นโพเงิน มาจากประเทศอินเดียเพราะว่าผมเคยถามพระอาจารย์ที่อยู่ที่นี่แล้วเพิ่นบอกว่าพระอาจารย์ต้นโพเงินมาต้นโพมาจากไหนนี่มาจากประเทศอินเดีย
โอ้
เป็นบุญได้เห็นท่านผู้ชม
น้อยมากครับที่จะได้เห็นต้นโพธิ์ที่มาจากประเทศอินเดียแท้ๆเป็นประเทศที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นได้ประสูติตรัสรู้อยู่หันหมด
อินเดีย นะครับ แม่นครับผม
ปรินิพพานอยู่หันครับ
แม่นครับบัดนี้
ว่าเป็นบุญอยู่
เพิ่นก็เอามาไว้นี่อยู่ต้นหนึงดีนะมันปลูกติดถ้าปลูกบ่ติดได้แล้วเลยเด้ปลูกติดพร้อมท่านผู้ชมนี่เพิ่นหัวจะทำพิธีไปได้บ่จักกี่มื้อเนี่ยเบิ่งทรงแล้ว
ถ้าบ่มีบุญปลูกบ่ติดนะ
แม่นครับ
แสดงว่าวัดดอนสวนเฮานี่
ที่เจริญเนี่ยเบิ่งทรง
แม่นเจริญรุ่งเรืองในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน
เพราะว่าผมดูจากโบสถ์ที่เพิ่นนี่นะเพิ่นทำนะมีพระองค์พระประธาน
แม่น
สวยๆงามๆที่อยู่ข้างหลัง
แต่องค์ใหญ่นำ
สวยๆนะครับ
เบิ่งแต่โบสถ์หลังนี้ก็สูง ครับ
นะครับเอามุตะฝอยกันนั่นที
ครับ
ไปไหวกันไปว้ามาท่านผู้ชมเลยนะครับเท้าวเวสสุวรรณ
เอาเลือกมาจากอันนึงมา
หมูเดือนหนึ่งบาทผู้ชมครับ
อย่า
ฮะ
จะถือซ่าหนุ่มอามเรื่องที่เพิ่นกะเคยเฮ็ดจังซี่มาแต่ว่าบ่ได้เจตนา
บอกว่าคือเฮาแต่จะไปเรียนที่มันกับบ่แม่นไหม
แม่น
คือมันเงียมันสิลงได้กะ
มันเหมือนหมดอ่ะที่เฮ็ดอ่ะ
ฮะ <laughs> บ่แม่นกะเฮาก็มีเอา
แต่หนุ่มอามน่ะเพิ่นเป็นคนธรรมะธัมโม
ออกก็ได้โอ้โอ้บ่เห็นดีๆนะคนเนี้ยบ่เห็น
ต้องมาลุ้นกันเองครับท่านผู้ชม
มองไม่เห็นเลยท่านผู้ชมเขาทำมาเนียนมากครับหลอดไหมหลอดไม่หลอดปะ
นะ
รถเกียร์คือหายใจเนี่ย ฮะ บ่คือหายใจเนี่ยเงียบทัดคือทัดอยู่
อืม
เป็นยังไง
อืม
เหม็นกิน
เบาเขียดว่าได้กินไหมครับท่านผู้ชมว่าได้กินหยัง
แต่ว่าคนเรียกขึ้นมือยังอยู่เลย ก่อน
เรียกขึ้นมือ
เนี่ยยังอยู่ ที่ว่าเห็น986486นะ
อืม เอาละติดละ
ไม่ใส่ปากดับก็
เอาสบายเอา
สบายเอาต้องเขียน นะ มาแล้วครับท่านผู้ชมมาบอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับผมนะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
สาธุเด้อปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดี ลูกหลานมาบ่ได้มาหาปู่กันงวดสองงวดแล้ว เออบ่เป็นสองสามงวดบอกเผลอๆมื้อนี้ตั้งใจมาหาอีหลี มาขอโชคขอลาภปู่ดวงแก้วกับเจ้าแม่ดวงดีละ มื้อนี้พากันมาขอเลขเซียมซี่เลขธูปแล้วก็เลข บัตรขูด ของท้าวเวสสุวรรณปู่เด้อ จัดให้เพิ่นปังๆ เข้าสามตัวตรงๆหม่องใดหม่องหนึ่งเด้อปู่หรือว่าเลขตรงกันไปเลย นั่นน่ะกว่านะ
แม่น
จัดให้เพิ่นสามตรงเพราะว่า ลำบากอีหลีบอกตรงเลยลำบากอีหลีทุกคนก็ลำบากลูกหลานก็ลำบาก
คือตอนนี้
แมน
ปู่เอ้ยกรอบมันแล้วล่ะหันหน้าไปทางใดก็มืดแปดด้านแล้ว
แมนปู
มีทางเดียวที่จะเพิ่งได้คือโชคลาภและน้องอามเนาะ
คือปูนี่ละปูที่ให้นี่ละคือเพิงได้นี่ละ หวังว่าปูนี่จัดมาสามตัวตรงๆนะปูเด้อ ให้ได้เมดหนี้เมดสินกันดีๆได้เถอะ เออได้รางวัลยังไงห้าปูอยากเบิ่งหมอลำหมอลำสินำมาหอดวัดหอดหมองหอดบอลมาเล่นให้ปูคักๆเลย
แม่น
หรือปูที่เอาอยากเบิ่งสาวเหนือเพชรบ้านแพง
โอ้
แล้วปูจัดรางวัลที่หนึ่งลูกหลานจัดให้เลยหรือผู้ใดผู้หนึ่งที่ได้รางวัลที่หนึ่งจากปู จัดเลยนะปูเด้อสาธุ
ฟังเด้อปู่
แค่นะ รักษา
เบิ่งแต่ปัญหามีอย่าง
ออกแล้ว
เดี๋ยวกับพิพาทมาลนบอกเดี๋ยว
มาเดี๋ยวมาลุ้นเซียมซี่กันครับกับหนุ่มอาร์มขอต้อนหนาปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีกัน เอ้า ไม่นั่นล้นก้อนไม่นี่ไม่ที่สองมาว่าแคท ไม่นี่ล้นก้อนครับท่านผู้ชม ได้ออกมาเป็น8กับ6ครับ8กับ6
บอกว่าขาดติดขึ้นมือ
โอ้
เดี๋ยวมี8มี6
แม่น
ที่หมดคน86นะท่านผู้ชมนะ
86ครับเอาเดี๋ยวมาลุ้นไม้ที่3กัน เอาอีกแค่ไม้เดียวเด้อ
เป็นซี่นะเดี๋ยวนะ
โอ้โห
เอาให้เป็นเก่านะ986 486มี86กันเด้
แม่น86แล้ว
เบิ่งได้เบิ่งได้ท่านผู้ชมเลย
อ้าวไม้สุดท้ายหมายเลข9
9เอาหมดว่า986กับ486
986
986แต่ว่า986
869
เออ869
869แต่ว่าเลขคุณขึ้นมือ
986แต่ว่า986กับ486
โอ้โหตรงกันก็เลข
มาท่านผู้ชมมาจริงๆครับผม
มาจริงๆอ่ะ
ปูเปลี่ยนแผนปะ
869ครับเซียมซี่ครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเออตรงๆจะปูเด้อคือในใจว่าจะเป็น92
อ่ะลองกดเบิ่ง
ต้องคือในใจต้องเป็น92เอาในโค้ดนี่ที่ละ เป๊ะเชะ
อ้าว196กับ92ครับท่านผู้ชม
เป๊ะครับผม
เป๊ะเลย
ใครไม่ขูดได้นี่บอกไว้ก่อน92
โอ้โห
บอกไว้แล้ว
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันใกล้ๆครับท่านผู้ชม196กับ92
ตัวมีความคิดว่าตั้งแต่ยังไม่จับแล้ว เห็นเหล็กในต้นโพเป็น92เรียกว่าเมื่อกี้ว่าเป็น92ว่ะ
ตรงกันเป๊ะ
เป๊ะนะครับ
เอาไว้เองเลย
196 กับ 92
ช่วงนี้ก็รอเลขธูปกันครับ
แม่น อย่าบอกเด้อ
07 มาแล้ว
คลิปที่แล้วที่เขาลงไป
เป็นหยัง
ปู่ฤาษีกับไอ้ปู่ฤาษีตาไฟเนี่ย ที่เขาลงไปไหม คลิปที่แล้วไหม มี 70 เห็นปะ
07 มาแล้ว
อย่าบอกแล้วตรงปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีตาไฟจะเป็นเลขเซียมซี 370 เห็นปะ
แม่น
อันนี้มี 07
จะบอกนะ 073
นี่แหละคือปัญหา เนี่ยเห็นแหละ 92 นี่แหละ บอกแล้วอย่าให้แม่น อย่าให้แม่น แต่นึกคนเห็นอยู่แล้วนะเพิ่น
เฮ็ดงามเนาะ
เห็นงาม ทุกมื้อนี้ก็ยิ่งก็มีอะไรแปลกๆ มาให้ดูเรื่อยๆ นะ
เออ ดูกันเนาะ
เออ ตะกี้มีเด็กพี่เด็กถูกเนาะ
แม่น บ่แม่นหยังดอกครับท่านผู้ชม ก็อยากให้มีโชคลาภไปนำกัน
แม่น ครับ อย่าบอกว่าเป็น 3 อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ หรือจังไดนะกวาน หรือจังได
เดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชม
หรือจังได อ้าว
อ้าว
หรือจังได เออ อ้าว นะกวาน
ว้าย
อย่าบอกเด้อ ตรงกับปู่ฤาษี
มาสร้างตาไฟ ท่านผู้ชม
นั่น
เดี๋ยว
นักวาน
รอให้ใหม่เหมือนอีกจักหน่อยครับท่านผู้ชม
เออ มันจะมาแล้ว เดี๋ยวนี้เห็นแล้ว
เห็นหัวขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว
นี่แหละ คลิปที่แล้วที่เขาลงไปไหม
แม่น
คลิปที่แล้วที่เราลง ที่ผมลงไปก็คือปู่ฤาษีตาไฟ เห็นไหม
แม่น
นั่น
อ้าว
ตบมือครับ
ตรงกันเป๊ะเลย
ปู่ฤาษีตาไฟให้เลขเซียมซีมาใส่ 370 เลขธูปปู่ดวงแก้วกับเจ้าแม่ดวงดี 073 ตบมืออีกครั้งหนึ่ง ตบทำไมมือ ตบมืออยู่ เออ
โอ้โห เหลือเชื่อ
เออ
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ
เอางี้ถ้าไม่เชื่อมาดูกัน
ไปเบิ่งใกล้ๆ เลย
ไป ครับ โอเค มาดูกัน
ไป
ไปท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับผมที่บอกนะครับ
ไปครับท่านผู้ชม ไปใกล้ๆ
เลขนี่ก่อน ท้าวเวสสุวรรณก่อน 196 กับ 92 นะครับ แล้วก็เลขธูปนี่นะก่อน
อันนี้เลขท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นบัตรขูดเลขมงคล 196 กับ 92 มาเบิ่งเลขธูป
073 นะควร ซึ่งมันตรงกับเลขเซียมซีกับปู่ฤาษีตาไฟ ได้มา 370
ตรงกันเป๊ะเลยครับ
เป๊ะเชะเลยท่านผู้ชมเลย
ปู่ฤาษีตาไฟได้
แม่น
370 เนาะ
370 เลขเซียมซีเพิ่น
เลขธูปอยู่ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีได้ 073
เป๊ะเลยนะคุณเนาะ ไป
เราได้โชคใหญ่
ท่านผู้ชม เอางี้ก็แล้วกัน ก็ต้องเอาแค่นี้แหละ มันค่ำแล้วท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับ ศาลเจ้าปู่ดวงแก้วกับเจ้าแม่ดวงดีนะครับผมเนาะ มาขอให้แล้ว นี่ อันนี้เจ้าแม่ดวงดี นี่ปู่ดวงแก้วครับผม นี่คู่ไปเลย นะครับผมเนาะ
คู่กันเนาะ น้องอามเนาะ
แม่น
อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชม
ไปท่านผู้ชมนะครับ เอาแค่นี้นะก่อนนะ
แม่น
ไปท่านผู้ชมครับ เอาตามนั้นนะครับผมนะ ก็เป็นประมาณนี้ ขอลงไปก่อน แม่น บ่แม่นขอลงไปที่หัวสักกิโลนี่ล่ะ
เอาแค่นี้แล้วกันท่านผู้ชมเนาะ มาขอแล้วครับ กับปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีจังหวัดของวันที่
เนาะ
16
ไปท่านผู้ชม
มีนาคมปี 2500
เอาตามนั้นนะครับ
ฝากกดไลค์
เดี๋ยวไม่แน่ ผมจะมีการมาลูบแป้งที่นี่ให้ดู คือจุดตรงนี้เลย ที่เดียวเลย ไม่ต้องไปขอหลายที่อะไรประมาณนี้ ที่นี้คือตรงนี้เลย แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอาแป้งมานะครับผมนะ เอ้า อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมและอำพลชาแนลนะครับ มาขอโชคขอลาภให้แล้วนะครับ กับศาลปู่ดวงแก้วกับเจ้าแม่ดวงดี งวดนี้ของงวดวันที่ 16 มีนาคมนี้ 2566 นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆ เร็วๆ ครับผม สวัสดีครับ